สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Night Crows นะครับ โอ้ ตอนนี้หมีน่าจะประมาณ สิบห้า เกมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เดือนนี้เนี่ยมีเปิดเพิ่มอีก ห้า เกมนะครับ อาจจะต้องมีคัดเกมนิดนึงแล้วเล่นไม่ไหวแล้วนะ อ่า เดี๋ยวอันนี้จะมาพูดถึงว่าเซฟคนไทยเล่นเซฟไหนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆหลุดไปเล่นไปเซฟที่ไม่เจอคนไทยเลยเนี่ย เกมนี้มันต้องใช้การเล่นตี้ประจำครับ หนึ่ง สองก็คือการที่จะต้องมีกิลด์เพราะว่ากิลด์เนี่ยได้ buff guild ได้ตีบอสหลายอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นการ community ค่อนข้าง ตึงนะ ต้องใช้คำว่าตึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเซฟต่างๆที่จะเปิดขึ้น เปิดเกิด เออเปิด เปิดนะครับ มีเอของเอเชียมีอะไรบ้าง เอาง่ายๆมีสรุปให้ฟังนะ เซฟอื่นน่ะ ส่วนใหญ่ต่างชาติเล่นครับ ส่วนใหญ่คนไทยจะเล่นอยู่ C นะ C หนึ่งศูนย์หนึ่ง C หนึ่งศูนย์สอง C หนึ่งศูนย์สาม C หนึ่งศูนย์สี่ เพื่อนๆเลือกแค่นี้พอไม่ต้องไปดูอันอื่น อันอื่นไปเพื่อนๆก็จะเจอภาษาจีนไม่ก็ภาษายุโรปนะครับ จิ้งตังบางชุ่ง หรือไม่ก็ชีชิงเฉียงอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็ <laughs> เราเล่นกับคนไทยจะดีกว่าถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวมีหอย เออ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเพิ่มเซฟหรือเปล่านี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคนไทยที่เป็นสุลต่านส่วนใหญ่เล่นเซฟไหนกันนะครับ ที่มีเห็นเขากิวใหญ่ๆ คนที่เขาเติมแบบหลักแสนหลักล้าน เห็นเห็นบอกบอกว่าไปเล่นเซฟ C หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงอัตรา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคนแยกลงมาลง มา C หนึ่งศูนย์สี่ ก็ drop ลงมากว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง นิดนึง แต่คือหมีอาจจะไปเล่น หนึ่งศูนย์สอง นะ เพราะว่าเออมีกิวประจำที่เขาที่เขาชวนหมีไปเล่นน่ะ เออเขาบอกเขาบอกเขาบอกเขาอาจจะมาอยู่ที่นี่นะครับหมีอาจจะมาอยู่ที่นี่นะ สรุปให้ฟังสุลต่านเล่น หนึ่งศูนย์หนึ่ง เยอะสุดลองมา หนึ่งศูนย์สี่ ถ้าเป็นในส่วน หนึ่งศูนย์สอง กับ หนึ่งศูนย์สาม อันเนี้ยสุลต่านน้อย แต่ก็มีครับ แต่ว่าไม่เยอะเท่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลงให้ถูก เอาแค่สี่เซฟนี้พอ แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดสมมติเขามีเปิดเซฟใหม่พรุ่งนี้หรืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าหลักๆคือคนไทยมาเล่นแค่นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดูในส่วน สาม อาชีพที่เพื่อนๆควรจะเล่นสำหรับสายฟรีสายเติมน้อย ถ้าไม่อยากเจ็บ มีใช้คำว่าถ้าไม่อยากเจ็บนะครับ อ่ะเรามาดูส่วน Hunter Bow นะครับ Hunter Bow เนี่ยอันนี้ต้องบอกบอกว่าเป็นการยิงไกลที่ฟาร์มก็ได้ พี วี พี ได้หมดเลย แต่ว่าจะเน้นการฟาร์มมากกว่า ช่วงแรกเราต้องพยายามหาของปั่นของครับ เพราะฉะนั้นอาชีพที่ตอบโจทย์ที่สุดก็จะมีในส่วน Hunter เอ่อแล้วก็เป็นในส่วนนักเวทนะครับ มีขอเรียก Wizard แล้วกันมันมันอินมากกว่าเนาะ เรียก Hunter เรียก Wizard แล้วก็พระนะครับ เพราะว่า พระเนี่ยยังไงยังไงเล่นตี้คนก็ต้องรับ ส่วน Hunter เนี่ยอย่างที่หมีบอกคือมันฟาร์มง่ายครับ ยิงไกล เอาง่ายๆก็คือแย่งมอนง่าย ไปฟาร์มตรงไหนก็ได้ถ้าเขาไม่ตีหัวเราแตกอะนะ สามอาชีพนี้หมีเล่น hunter นะ อันนี้หมีบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ถามนะครับเอ่อต่อไปเป็นในส่วนพระนะครับผมพระนี่โอ้ไม่ได้เลยนะ จะเรียกว่าพีทดีไหมติดมาจาก Ragnarok นะ โอ้โหสวยงดงามมากครับ พระอันนี้เหมาะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยตรงที่ว่าอะไร เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำให้ฟังนะครับ คือเกมนี้มันต้องเล่นเป็นตี้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะจะฟาร์มลงดันอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกพระก็คือมีในส่วนการ heal แล้วก็มี damage ยิงไกลด้วยนะ อาจจะไม่แรงเท่าพวกเอ่อ mage กับ hunter ก็จริงครับ แต่คืออย่างที่บอกมันก็มี damage ฟาร์มได้ แล้วรับประกันเลยว่าถ้าเพื่อนๆเล่นพระเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ทุกปาร์ตี้รับเพื่อนๆเข้าดันอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะว่าจะลงดันยังไงก็ต้องมีพระถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบไม่อยากตกงานก็เล่นพระไปเลยยังไงก็มีคนรับแน่นอน แต่ว่าปกติ เอ่อมีเป็น master คอร์ดเกี่ยวกับเรื่องธนูอยู่แล้ว เล่นทุกเกมก็ธนูหมดก็คงจะเล่นธนูนะครับ อ่ะต่อไปเป็นไปส่วน wizard นะครับ แต่จริงๆเขาเรียกว่าไอ้นั่นนะไม้เท้าไอ้กระทาใช่ไหม <laughs> มีเรียก wizard มันเท่กว่าเออเออเขาเรียกว่า witch staff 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 นะ จะมีการโจมตีคือน้ำแข็งสายฟ้าไฟนะครับ ก็หลายๆธาตุ skill ค่อนข้างสวย อันนี้คือที่ที่ถามจากคนเล่นเซิร์ฟนอกเขาบอกว่า ฟาร์มแรงครับ ไม่ต่างจากธนูเลยยิงไกลเหมือนกัน อาจจะแรงกว่าธนูด้วยซ้ำสำหรับการฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกก็คือ แล้วแน่นอนว่า wizard ไม่ตกงานอยู่แล้ว ยังไงคนก็ต้องรับรับเข้าอยู่แล้วครับ ลงดันต่างๆ เอ โอ อี กว้างยิงแรงทุกอย่างครบ พี วี พี ก็โหด คือจริงๆสามอาชีพที่หมีบอกเนี่ยมันโหดหมดครับ สุดท้ายมันอยู่ที่ของด้วยนะ อันนี้จบไปในส่วนสามอาชีพที่คนนิยมครับ นิยมมากสุดในบรรดาสายฟรีสายเติมน้อย ที่สามารถปั้นทรัพยากรหาตังหาอะไรง่ายที่สุด อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวถ้าพูดอาชีพอื่นเดี๋ยวพูดแบบเหมารวมเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเอ่อมีดคู่หรือ assassin เนี่ยอันนี้บอกจริง ถ้าไม่ใช่สุลต่านอย่าเล่นครับ ถ้าเป็นสุลต่านเนี่ยเล่นได้ คือมันเก่ง พี วี พี แต่ว่า พี วี อี นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันตีใกล้แล้ว พลังโจมตีมันค่อนข้างเบาอ่ะแอดอ่ะ แต่แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่เห็นสุลต่าน ต้องเป็นสุลต่านจริงถึงจะเล่นอ่ะ ถ้าไม่สุลต่านก็อย่าดีกว่าครับ ต่อไปเอออีกอาชีพหนึ่งที่คนค่อนข้างนิยมรับอยู่ก็คือดาบกับโล่ แต่ดาบกับโล่หมีพูดจริงๆนะ อ๋อมันก็ต้อง มันต้องเติมหนักพอสมควรครับ เพราะว่า ถ้าเราพูดถึงวอลเนี่ยตัวมันเป็นตัวเปิด ถ้าเกิดของไม่มีเข้าไปแป๊บเดียวก็ตายแล้ว มีมียังแต่คือถ้าเกิดไปลงดันลงอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกิด พี วี พี ไม่เติมหนักๆก็ยาก ดาบกับโล่ หอกก็เล่นได้แต่ว่าอย่างที่บอกคือสามอาชีพเนี้ยมาเล่นง่ายสุดแล้วสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับสำหรับคนที่แบบเออยังไม่เคยเล่นและกะว่าจะเริ่มว่าเฮ้ยเออทำยังไงไม่ต้องคิดมากเลยเกมนี้ ฟาร์มโหดๆก่อนฟาร์มพอฟาร์มโหดๆฟาร์มของแน่นๆเสร็จแล้วอย่างอื่นง่ายหมด อ่าหมีก็ไม่มีนะครับ ก็คืออันนี้แนะนำเพื่อนๆครับสำหรับสามเอ่อสามอาชีพที่สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยอันนี้ย้ำว่าสายฟรีสายเติมน้อยนะแต่ได้เป็นสุลต่านจะเล่นอาชีพไหนได้หมดเลยครับสุลต่านไปเล่นนักธนูโหดกว่าเดิมอีกหมีจะบอกให้ เพราะว่าวอมันยิงไกลมันได้เปรียบครับจริงๆนะวอวออาชีพยิงไกลได้เปรียบหมดอย่างไอ้พวกเออนักเวทอย่างเงี้ยนักเวทยิงโอ้โหสุลต่านเล่นยิงยิงทีขี้แตกอ่ะยิงทีหายกตี้อย่างเงี้ย หรือจะไปเล่นดาบโล่ก็ได้ครับหนึ่งต่อสิบยังได้เลยถ้าสุลต่านนะนะคืออย่างที่บอกสุลต่านโหดเล่นอะไรก็โหดหมดแต่คืออย่างที่บอกถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยมีขอแค่นำสามอาชีพนี้แล้วกันเพื่อนๆจะได้เล่นไม่ลำบากนะครับประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆลง serv ไม่ถูกด้วยนะเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆไปลง serv ต่างชาติขึ้นมาเจอแต่ฝรั่งคนเอ่อคนดำๆวิ่งมา จบเลยนะพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับเขาพูดอีลี่ใครเดียวก็ฉันก็เข้ามาเรียบร้อยเลยไม่รู้เรื่องนะ ก็ลง serv ไปถูกด้วยนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับผมสำหรับ Night Crows พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมโหลดเกมด้วยนะ